สวัสดีครับ แฟนเพจส้มตำ ป.1 แล้วก็ท่านที่ติดตามช่อง ป.1 แชนแนลนะครับ ทางช่องยูทูบนะครับ สำหรับผู้ใดที่ทาน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าขวดเล็ก น้ำปลาร้า ป.1 แซ่บนัวนะครับ นัวอีหลี แซ่บอีหลีนะครับ บ่เค็มนะครับ น้ำปลาร้า ป.1 ใครตำก็อร่อยนะครับ ติดไว้ในครัวเรือนนะครับ ติดไว้ในครัวเรือนนะครับ ตอนนี้น้ำปลาร้าขวดน้อย ผมได้ผลิตออกมาแล้วนะครับเนาะ นัดกันกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ นัดกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ออกมานะครับ นะฮะ ผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วางจำหน่ายแล้วนะครับ ทุกสาขาเลย ตอนนี้จะทำออกมาเป็นรูปแบบใหม่นะครับ นะครับ ใครจะยกกล่องก็ได้นะครับ นะ ใครจะยกกล่องก็ได้นะครับ กล่องหนึ่งมี 1 โหลนะครับ 12 ขวดนะครับ กล่องหนึ่ง 12 ขวดนะครับ ยกโหลเลยนะครับ ยกโหลนะ เป็นโหลนะครับ เป็นกล่องนะฮะ ถ้าขวดก็ขวดละ 35 บาทเท่านั้นเองนะครับผม แซ่บนัวนะครับ ที่ผมตำอยู่นะฮะ นี่ครับ ใครที่สั่งไว้นะครับ มาเอาเลยนะครับ มาเอาเลยนะครับ หรือว่าเข้ามาซื้อได้ทุกสาขา สาขาไหนที่จำหน่ายก็เข้าไปซื้อได้นะครับ หรือว่าจะยกลังก็ได้นะครับ ขวดละ 35 บาท หรือว่าใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ติดต่อผมมานะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ นะฮะ ถูกหลักอนามัยนะครับ น้ำปลาร้า ป.1 นะครับ แซ่บนัวนะครับ แซ่บนัวนะครับผม อ่ะ ฝากกันไว้นะครับ มาฮอดแล้วเด้อ มาฮอดมาถึงกันแล้ว กับน้ำปลาร้า ป.1 นะครับ